ทุกคนด้วยวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม obbycreator ใน Roblox กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา cast teleport pad นะ เออ เป็นแบบอุปกรณ์นะ เป็นอุปกรณ์วาร์ปอ่ะ แล้วก็คลิกแล้ววางเลย ซึ่งตรงที่มันจะวาร์ปก็คือตรงนี้เลยนะ นี่นี่ถ้าเกิดเราอยากให้มันแบบไปอยู่ตรงอื่นนะ อ่ะ เราก็ย้ายเลย ปุ๊บ สมมติมันอยู่ตรงนี้นะ ลูกศรที่มันชี้มาก็หมายถึงว่ามันจะวาร์ปมาตรงนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่สมมติผมเดินมาตรงนี้ใช่ไหมมันจะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะ เออ แล้วถ้าเกิดใครอยากย้ายเขาเรียกว่าอะไร แบบย้าย location นะ ก็กดที่ move นะปึ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะ สมมติผมย้ายไปอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ confirm นะ อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งให้เราเลยนะ นี่นี่นี่ลูกศรมันก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ แบบนี้นะ เออ ก็แบบนี้เลย แล้วก็ teleport push block นี่หมายความว่า ถ้าเกิดเราอยากให้ไอตัวแบบพวก push block เขาวาร์ปนะ เราก็กด true นะ แต่ เออ มันก็จะแยกประเภทกันเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น true เนี่ย ผมเนี่ย เดี๋ยวลองวางไปก่อนนะ กด push ball แล้วก็วางปุ๊บ นี่นะ มันก็จะวาร์ปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูนะ ปุ๊บ เออ เดี๋ยวก่อน วางขึ้นมาแบบนี้นะ อ่ะ ผมปล่อยลงมา ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะวาร์ปไปตรงนู้นนะ แต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น false นะ อ่ะ มาลองดูใหม่ ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะไม่ active นะ แต่เราอ่ะจะ active แทน เออ นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราปรับให้อันตรงเนี้ย มันเป็น true นะ เราก็จะไม่สามารถวาร์ปได้นะ เออ จะได้แค่ push block นะ ซึ่งมันก็จะแยกประเภทกันแบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างนะ คลิกเรดาร์นั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดเราอยากให้มันคลิกได้นะ แบบไม่ใช่ว่าแบบเดินไปเหยียบอย่างเดียว แล้วก็ปรับเลยว่าจะเอาระยะเท่าไหร่ มันก็จะแล้วแต่ว่าใกล้ไกลอะไรแบบนี้ ผมปรับเป็น 50 นะ อ่ะ แล้วผมลองคลิกนะ ปุ๊บ นี่เห็นนะ มันก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้เลยนะ เออ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถเหยียบไป มันก็ไม่ได้นะ มันต้องได้แค่คลิกอย่างเดียวนะ ไม่ก็แบบเดินไปเหยียบอย่างเดียวนะ เออ ถ้าเกิดอยากจะเหยียบก็ให้ปรับให้ตรงเนี้ย มันเป็นศูนย์นะ เราก็จะได้แค่การเหยียบ แต่นี่คือเหยียบไม่ได้ใช่ไหม เราต้องคลิกอย่างเดียว เออ ก็สำหรับวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย